พ่อแค่หลงผิด1 ปีเต็มเนี่ยนะหลงผิดตอนที่แม่จับได้เหรอเนี่ยมันไม่แฟร์สำหรับคนที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะ
ผู้ชมครับล่าสุดเป็นเรื่องราวที่สะเทือนบ้านกกอกมากนะครับพ่อแม่น้องชมพู่มีการออกมาประกาศแยกทางกันนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเราย้อนไปเนี่ยนะครับพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับในคดีของน้องชมพู่นะครับแม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษาเบื้องต้นไปแล้วนะครับคือล่าสุดนี้นะคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับมีการออกมาไลฟ์สดนะครับเปิดเผยถึงสาเหตุที่มีการแยกทางกับพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับผู้ชมครับต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องของภายในครอบครัวนะครับลองไปฟังเสียงแม่น้องชมพู่ครับ
พ่อแค่หลงผิด1 ปีเต็มเนี่ยนะหลงผิดตอนที่แม่จับได้เหรอเนี่ยมันไม่แฟร์สำหรับคนที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะเรียกว่าหลงผิดไม่ได้หรอกหลงแล้วหลงอีกหลงแล้วหลงอีกในวันเขาดาวที่ เมียเนี่ยไปซื้อผ้าวันที่31เมียไปซื้อผ้าไปซื้อข้าวของมาค่ำแทบถึงบ้านนี่เกือบทุ่มนึงยังซื้อของกินมาพาเพื่อนมากินข้าวมาปาร์ตี้กันที่บ้านซื้อเครื่องดื่มอะไรให้ทั้งที่เรานี่เหนื่อยมาทั้งวันขับรถไปคนเดียวก็ยังซื้อของกินมาให้เพราะมันคือวันพิเศษมันคือวันเขาดาวเธอกินเสร็จแล้วเธอทำไง ฮะเธอกินเสร็จแล้วเธอทำตอบแทนเราด้วยยังไงออกไปข้างนอกทำอะไรต่อมานอนบ้านสวนใช่ไหมเธอพาใครมาด้วยเธอพาใครขึ้นรถเราเธอพาใครมานอนบ้านเราอนามัยแล้วเธอทำอะไรกับเราต่อส่งอีโมจิไปร้องไห้กับคนนั้นกับคนนี้เธอตอบแทนสิ่งที่เราพยายามสร้างครอบครัว ด้วยวิธีนี้ แม่สารับไม่ไหวนะคะรับไม่ไหวแล้วใครจะมองว่าอนามัยเป็นคนดีใครจะรักอนามัยใครจะเป็น FC อนามัยก็แล้วแต่นะคะนะใครจะเกลียดสาวิตรีที่ออกมาพูดวันนี้ใจเย็นแม่สาหนูใจเย็นมากค่ะหนูใจเย็นมาก เชื่อเถอะว่าหนูใจเย็นมากๆถ้าไลฟ์นี้จะทำให้ FC หนูหายไปถ้าไลฟ์นี้จะทำให้คนเกลียดหนูมากขึ้น หนูก็จะยอมรับค่ะ
นี่ครับก็เป็นสาเหตุนะครับผู้ชมครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้เลิกรากันนะครับก็มีการ แยกย้ายกันนะครับแบ่งสมบัติแล้วก็จบความสัมพันธ์นะครับสาเหตุก็เป็นเรื่องของการนอกใจนะครับซึ่งพ่อของน้องชมพู่เองเนี่ยก็มีการออกมาอัดคลิปยอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปด้วยครับ